วันนี้มีทัศนศึกษาเราไปกันไกล เด็กๆร่วมผู้ปกครองครูสุดแสนคำ
ครับสวัสดีครับโค้ชมินครับเช้านี้นะอยู่ที่โรงเรียนบ้านเทนินนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมดีๆนะครับ ก็คือจะพานักเรียนชั้นอนุบาลกับผู้ปกครองนะไปทัศนศึกษาดูงานนะครับ ซึ่งปีนี้ทางโรงเรียนก็จะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เพื่อสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุบัติเหตุก็อย่างที่เราติดตามข่าวนะครับ นักเรียนนะครับอุบัติเหตุเยอะเลย ฉะนั้นบ้านนี้ที่เน้นปีนี้ก็จะเน้นความปลอดภัยจะพาไปศึกษาดูงานในตัวจังหวัดปัตตานีนะครับ เดี๋ยวถ้าจะพาไปไหนบ้างก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปชมบรรยากาศการทัศนศึกษาโรงเรียนบ้านที่เน้นกันนะครับ ซึ่งปีนี้ ใช้จำนวนรถทั้งสิ้น แปด คันด้วยกัน เพราะว่า นี่เลยครับเยอะแยะไปหมด สี่ร้อย กว่าคนนะครับที่จะไปทัศนศึกษากับโรงเรียนในปีนี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมีจะพาทุกคน ไปชมบรรยากาศการทัศนศึกษาดูงานของโรงเรียนบ้านที่เน้นในปีนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
หนุกหนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาลบ้านอินทนินมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสนวิเศษ เข้าป่าเขียวอุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆเล็กและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานหนุกหนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล บ้านอินทนินมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสนวิเศษ เข้าป่าคิวปุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานหนุกหนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล เข้าป่าคานไปไวแต่ใจล้นความสุข เด็กๆและอยากยิ้มเพลินกับเพื่อนตน โรงเรียนบ้านอินทนินมีกิจกรรมบัน ทุกวันนี้แสนสนุกความรักสถาบัน นุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาลบ้านอินทนิลมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับบนแสงวิเศษ
ครับตอนนี้ครูอัซมิงก็ได้เดินทางมาถึงจุดแรกก็คือสวนใบใจ นะครับ ซึ่งจะอยู่ในจังหวัดปัตตานีนั่นเองใกล้โรงเรียนแค่ ยี่สิบห้า กิโลนะครับใช้แต่ว่าใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมง เนื่องจากว่าทางโรงเรียนได้ กำหนดให้โชเฟอร์ขับนะครับขับขับรถยนต์ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลต่อชั่วโมงนั่นเองเลยทำให้การเดินทางล่าช้านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความปลอดภัย อยากจะได้แจ้งนะครับโรงเรียนบ้านอินทนิลปีนี้คณะนักศึกษาเน้นความปลอดภัยมาที่หนึ่งเลยนะครับแต่ถ้ายังไงจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับการศึกษาดูงานของชั้นอนุบาลแล้วก็ผู้ปกครองครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เด็กๆและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล เข้าป่าคานไปไวแต่ใจล้นความสุข เด็กๆและญาติยิ้มเพลินกับเพื่อนตน โรงเรียนบ้านอินทนิลมีกิจกรรมบัน ทุกวันนี้แสนสนุกความรักสถาบัน วันนี้มีทัศนศึกษาเราไปกันไกล เด็กๆร่วมผู้ปกครองครูสุดแสนคำโรงเรียนบ้านอินทนิลเสมอทำนำให้เด็กๆและญาติ มีความสุขใจ ผจญภัยไปเรื่อยไม่เคยหยุดนิ่ง ทั้งเรียนรู้ธรรมชาติและท่องสำรวจ ผู้ปกครองและครูสนุกสนานยอดตอดเรียนเป็นที่ดีให้ใจท้าทายบ้านอินทนิลมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสนวิเศษ เข้าป่าคิวปุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาลบ้านอินทนิลมีความสุขเกินใครทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสงวิเศษ เข้าป่าเขียวอุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล บ้านอินทนิลมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสงวิเศษ เข้าป่าเขียวอุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล เข้าป่าคานไปไวแต่ใจล้นความสุข เด็กๆและอยากยิ้มเพลินกับเพื่อนคน
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกายวอล์ก
โรงเรียนบ้านอินทนินมีกิจกรรมบัน
ก็ มีความสูงก็ใช้ได้ทีเดียวเลย
ทุกวันมีแสนสนุกความรักสถาบัน
ถ้านักเรียนไม่กล้าเดินก็ ขึ้นไม่ได้แต่ว่าวันนี้มีผู้ปกครองพามา วันนี้มีผู้ปกครองพามาด้วยนี่คือ ข้อดีที่เราได้นำผู้ปกครองนะครับมากับ
วันนี้มีทัศนศึกษาเราไปกันไกล เด็กๆร่วมผู้ปกครองครูสุดแสนคำโรงเรียนบ้านอินทนินเสมอทำนำให้เด็กๆและญาติ มีความสุขใจ ผจญภัยไปเรื่อยไม่เคยหยุดนิ่ง ทั้งเรียนรู้ธรรมชาติและท่องสำรวจ ผู้ปกครองและครูสนุกสนานยอดตอดเรียนเป็นที่ดีให้ใจท้าทายบ้านอินทนินมีความสุขเกินใครทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสงวิเศษ เข้าป่าคิวปุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล
ตอนนี้เวลาเที่ยง
อิน มีความสุข
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับบนแสงเซน
เดี๋ยวรอเข้าเที่ยง
เข้าป่าเขียวอุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล บ้านอินทนินมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสงวิเศษ เข้าป่าคิ้วอุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล เข้าป่าคานไปไวแต่ใจล้นความสุข เด็กๆและอยากยิ้มเพลินกับเพื่อนตน โรงเรียนบ้านอินทนินมีกิจกรรมบัน ทุกวันนี้แสนสนุกความรักสถาบัน
ตอนนี้พระสมิงก็ได้มาอยู่จุดที่สองนะครับของการทัศนศึกษาในวันนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สนามทรงพิธีช้างเผือกของจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวจะพา นักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ไป ชมบรรยากาศของจังหวัดยะลากันนะครับ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟนะครับ
วันนี้
เดี๋ยวรถไฟจะมารับผู้ปกครองรอบที่สอง
ศึกษาเราไปกันไกล
นะเดี๋ยวจะพา ไปชมเมืองยะลากันครับ
ร่วมผู้ปกครอง
อันนี้ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นรถไฟโอ้
ทนินเสมอทนำ
ดูผู้โดยสารดูผู้โดยสาร
เรื่อยไม่เคยหยุด
สำหรับจุดที่สองนะคะกำลังจะพาผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนของเราไปที่
เรียนรู้ธรรม และท่องสำรวจ
อาสวน
ผู้ปกครองและครู
พลุปาโกยนะคะ
การยอดกอดเรียนเป็นที่ดีให้ใจท้าทาย
อันนี้จะพาผู้โดยสารไปเที่ยวชมเมืองยะลากันนะครับ
กิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหายให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจเป็นภาพที่สุดประทับวันแสงวิเศษ
เอาละ
เข้าป่าคิ้วปุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆและและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานนุกนุกไม่เบื่อเพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาลบ้านอินทนิลมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุดหาย ให้เด็กเล็กเรียนรู้และยาสุขใจ เป็นภาพที่สุดประทับบนแสงวิเศษ เข้าป่าเขียวอุ่มน้ำที่เราไปกัน เด็กๆเล็กและผู้ใหญ่ได้เสียงหัวเราะ กิจกรรมประจานหนุกหนุกไม่เบื่อ เพราะโรงเรียนนี้ดี เป็นแรงบันดาล บ้านอินทนิลมีความสุขเกินใคร ทุกกิจกรรมสนุกไม่เคยหลุด
ไปไหนกันครับเออไปไหน ไปไหนกัน
ไปหา
ไปบิ๊กซียะลานี่จะไปบิ๊กซียะลา รอบนี้เป็นเรื่องของครูเมื่อกี้ผู้ปกครอง นี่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 นั่งรถไฟวันนี้นั่งรถไฟ อ๋อแสดงว่าขบวนนี้ครูทั้งนั้นเลย ทั้งขบวน
บันดาล เข้าป่าคานไปไวแต่ใจล้นความสุข เด็กๆและญาติยิ้มเพลินกับเพื่อนตน
ตอนนี้เป็นจุดสุดท้ายของการทัศนศึกษาของโรงเรียนบ้านอินทนิลในปีนี้ นั่นก็คือบิ๊กซียะลา วันนี้ก็พาผู้ปกครองแล้วมาช้อปปิ้งที่บิ๊กซียะลา
วันนี้มีทัศนศึกษาเราไปกันไกล เด็กๆร่วมผู้ปกครองครูสุดแสนคำ
เอ็นเตอร์เน็ตคลิป
เสมอทำนำให้เด็กๆและญาติ มีความสุขใจ ผจญภัยไปเรื่อยไม่เคยหยุดนิ่ง ทั้งเรียนรู้ธรรมชาติและท่องสำรวจ ผู้ปกครองและครูสนุกสนานยอดกอดเรียนเป็นที่ดีให้ใจท้าทายบ้านอินทนิลมีความสุขเกินใคร